สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่องนิติสรพาไปดู ขอไหว้สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน วันนี้จะมาชวนท่านผู้ชมคุยเรื่องพระอริยเจ้า จะมาชวนท่านผู้ชมคุยเรื่องของพระศรีอริยเมตไตร หลายคนคงรู้จักพระศรีอริยเมตไตรแล้วจากในหนังสือบ้าง จากการบอกเล่าบ้าง บางคนก็สืบค้นหาจากใน Google บ้าง หลายคนก็เชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรมีจริงจะเกิดขึ้นจริงในอนาคต หลายคนก็ยังสงสัยว่าพระศรีอริยเมตไตรจะมีจริงหรือไม่ หลายคนก็ไม่เชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรจะเกิดขึ้นจริงจะมีขึ้นจริงในอนาคตการ หลายคนที่เชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรก็สเก็ตหรือนึกถึงภาพพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็สเก็ตออกมาเป็น รูปของพระศรีอริยเมตไตรในอริยบทต่างๆในรูปแบบต่างๆ เท่าที่ค้นหามาได้จากใน Google ดังภาพที่เห็นนี้ก็แตกต่างไป แต่ละประเทศก็มีพระศรีอริยเมตไตรในรูปร่างในในพระรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน อย่างประเทศจีนก็จะมีเอ่อเป็นองค์ตัวอ้วนๆ คือพระรูปเนี่ยจะเป็นรูปอ้วนๆ เหมือนพระสังกัจจายนะในศาสนาพุทธในนิกายของไทยนะครับ วันนี้จะมาชวนมาชวนคุยว่าพระศรีอริยเมตไตรจะมีจริงหรือไม่ สามารถอธิบายได้ไหมว่าพระศรีอริยเมตไตรจะเกิดขึ้นจริงในอนาคต ผู้พูดก็พยายามรวบรวมจากในหนังสือจากในอาจารย์ทั้งหลายที่เล่าให้ฟัง ผู้พูดก็สอบถามในแต่ละอาจารย์แล้วก็รวบรวมพยายามทำความเข้าใจตามความเข้าใจอันน้อยนิดตามสติปัญญาอันน้อยนิดของผู้พูดเอง รวมถึงเอาหลักวิทยาศาสตร์บางส่วนเกี่ยวกับมนุษย์มาเพื่อที่จะมาชวนคุยแล้วก็อธิบายตามความเข้าใจของผู้พูดเองในคลิปนี้ ตามตำราหรือตามที่ท่านอาจารย์ได้บอกท่านอาจารย์ทั้งหลายนะครับที่ได้คุยได้สนทนาท่านได้บอกเล่ามาก็คือในยุคของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรยนั้นมนุษย์จะมีความสุขมากกว่านี้นะ ก็คือประมาณว่า สุขถึงขั้นว่า อิ่มทิพย์ พูดโดยสรุปโดยรวมก็คือ จะอิ่มทิพย์ไปเลยนะผู้คนก็จะมีแต่ ใจบุญใจกุศลนะ เป็นเหมือนเหมือนกับไม่ค่อยมีทุกข์ไม่มีโจรผู้ร้ายมีแต่คน ฝักใฝ่แต่เรื่องของธรรมะทุกคนก็มี ศีลธรรมอยู่กันอย่างมีความสุข แบบสุขแบบโลกุตระมากขึ้น จากหลักวิทยาศาสตร์หลักหนึ่งที่ นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็ยืนยันว่าวิวัฒนาการของมนุษย์ ก่อนที่จะมาเป็นมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้มีวิวัฒนาการมา มากมาย คือ เยอะแยะมากมายเลยที่มีการ พัฒนาหรือวิวัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบ ในร่างกายของมนุษย์รวมทั้งสมองระบบความคิด ระบบในร่างกายทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็นการหลั่งฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นการ มีความอัจฉริยะ ในการ ผันแปร ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของต้านภูมิต้านทานโรคสามารถ สร้าง อะไรต่างๆนานา โดยตัวของเขาเองมีวิวัฒนาการ มีการเจริญเติบโต แล้วก็วิวัฒนาการไปตามสภาพแวดล้อมหรือ จะเรียกว่าระบบชีววิทยาซึ่งผู้พูดเองก็ ไม่ได้เรียนเคมีไม่ได้เรียนทางวิทยาศาสตร์มา โดยตรงก็เลยไม่สามารถจะอธิบายเป็นคำพูดได้ พูดโดยรวมก็คือมีวิวัฒนาการมา จาก สิ่งมีชีวิต โดยนักวิทยาศาสตร์นี้บอกถึงขนาดว่าสิ่งมีชีวิต ที่เป็นเซลล์ตัวเดียวเท่านั้นเซลล์ตัวเดียวเอ่อเราต้องนึกภาพว่ามัน จะเป็นเหมือนเอ่อลูกกบตัวเล็กๆที่มันเอ่อดิ้นได้ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเซลล์ตัวเดียวนะ วิวัฒนาการมา ไม่รู้กี่ล้านล้านปี มาถึงยุคปัจจุบันที่ร่างกายของเราค่อนข้างจะอัจฉริยะ มาก ความอัจฉริยะของร่างกายปัจจุบันนี้ ก็ทำให้มนุษย์ มีความสุข พอสมควร แต่ก็ยังมีความทุกข์อยู่มาก ยังรู้สึก พ่ายแพ้ต่อโรคภัยต่างๆ ยังมีความรู้สึก พ่ายแพ้ต่ออุณหภูมิ ยังมีความรู้สึก ที่ ต่อต้านไม่ไหวกับ พลังงานสสาร ชีวะอะไรต่างๆ แต่ก็ต้านทานได้ในระดับต้น ดังนั้น สรุป ได้ได้ก็คือในวิวัฒนาการของมนุษย์ ขั้นต่อไปในอนาคตอีกกี่ล้านล้านปี ซึ่งจะตรงกับพระศรีอริยเมตไตรย นั้น ก็ ถ้ายึดตามหลักนี้ วิวัฒนาการของมนุษย์ร่างกายของมนุษย์ก็จะมีภูมิที่ มีความสุขมากขึ้น นี่แอดมินก็จะพูดแบบ โดยรวบ ว่าวิวัฒนาการในอนาคตนั้นจะทำให้มนุษย์มีความสุข มีการพัฒนา มีการสามารถอยู่กับระบบสสารชีววิทยาความร้อนอะไรต่างๆได้ดีขึ้น ร่างกายดีขึ้นจิตใจดีขึ้น ก็จึงเป็นมนุษย์ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรยนั่นเอง ดังนั้นคลิปนี้ ผู้พูดก็จะสรุป เอาไว้ แบบย่อๆแบบนี้ก่อนว่าในยุคพระศรีอริยเมตไตรยวิวัฒนาการของมนุษย์ย่อมทำให้มนุษย์นี่มีความอัจฉริยะทั้งร่างกายและความคิดมีความสุขมากกว่ามนุษย์ยุคปัจจุบันนี้แน่นอน อันนี้ก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายได้ว่าในยุคพระศรีอริยเมตไตรยในอีกกี่ล้านล้านล้านปีข้างหน้านั้น มนุษย์ย่อมมีความสุขตามวิวัฒนาการร่างกายของมนุษย์นั่นเอง สาธุสาธุสาธุ อิทธิบารมีธรรมบารมี ทั้งหลายของพระอริยเจ้าทั้งหลายของพุทธเจ้าทั้งหลายขอมวลมนุษย์จงพ้นจากภัยพิบัติเจริญในธรรมะทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกท่านทุกคน พ้นจากพิบัติเพศภัยโรคร้ายต่างๆ